นักกีฬาหรือคนเล่นกีฬามักมีอาการบาดเจ็บกล้ามเนื้อมาบ้าง นอกจากการทำกายภาพบำบัดแล้ว การฝังเข็มก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่สามารถช่วยลดอาการเหล่านี้ได้ การฝังเข็มร่วมกับการกระตุ้นไฟฟ้า สามารถกระตุ้นการไหลเวียนของเลือดและลมปราณ ซึ่งจะส่งผลให้กล้ามเนื้อคลายตัวจากการตึงรัด ลดการอักเสบของกล้ามเนื้อและเส้นเอ็น ลดบวมและระงับอาการปวด ป้องกันไม่ให้เกิดการบาดเจ็บเรื้อรังได้ หากใครมีอาการเหล่านี้ สามารถเข้ามาปรึกษาได้ที่ปณธรการแพทย์ทั้งสองสาขาค่ะ